สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสวรินทร์ ยอดป้องเทศนะคะ ตอนนี้มาฝึกงานอยู่ที่สำนักงานกฎหมาย Diamond Law ค่ะ เป็น law firm ค่ะ สิ่งและประสบการณ์ที่ได้รับเลยเนี่ยจากการที่มาได้ฝึกงานก็คือเรื่องการสื่อสารค่ะ เพราะว่าจากอดีตเนี่ยพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยสื่อสารเลยกับผู้อื่น เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง จับต้นชนปลายอะไรไม่ค่อยถูก แต่พอได้มาฝึกงานอยู่ที่สำนักงานกฎหมาย Diamond เนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือเป็นคนพูดมากขึ้น เป็นคนรู้จักคุยกับผู้อื่น หรือว่าชวนคุยจับประเด็นเก่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะอยากฝึก หรือว่าพัฒนาทักษะการสื่อสารเนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการสหกิจของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ